เดี๋ยวหนูแก้หน่อยนะลูกตรงนี้เป็นดาวอะไรลูกดาวพฤหัสบดีนะเราเรียนดาวอังคารมาแล้วเนาะต่อไปเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรลูกเป็นดาวเคราะห์ขนาดเป็นไงขนาดใหญ่ลูกเ,เขียนไปนะคะเดี๋ยวตัวเล็กๆหน่อย เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่นะคะเป็นดาวเคราะขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะขนาดใหญ่ที่สุดและมีเนื้อสารมากที่สุดนะคะ นะคะคและมีเนื้อสารมากที่สุดเลยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นอันดับที่ 5, ห้าลูกทิศเป็นลำดับที่ห้านะลูกน,นะมีความหนาแน่นน้อยเพราะเนื่องจากเป็นแก๊สนะคะเป็นดาวเครแกส๊ส น้อยนะคะเพราะเป็นดาวขอแก๊สนะคะเพราะเป็นดาวขอแก๊สเป็นดาวขอแก๊สจึงไม่เป็นหินแข็งเหมือนกับโลกของเรานะคะจากการสำรวจของยานเอเวอเรสต์นะคะ ของอยาน A Voyager 1หนึ่งและสองของสหรัฐอ,รอเมริกานะคะของสหรัฐอเมริกาพบว่าดาวพฤหัสเนี่ยมีจุด แดงขนาดใหญ่เป็นวงอ่าเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ,นะคะมีจุดแดงขนาดใหญ่เป็นวงนะลูกนะคะเป็นวง ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สร้อนนะคะซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สร้อนหมุนวนด้วยความเร็วสูงนะคะุนวนด้วยความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ในปี2,153นะคะ3นะคะการิเลโอค้นพบดวงจันทร์ลูกชื่อคนหนะ้าการิเลโอนะคะค้นพบดวงจันทร์ อคอนฟอเรนซ์เป็นบริวารของดาวพฤหัสสีดวงพฤหัสสาบดีสี่ดวงเลยนะลูกนะสี่ดวงเลยคือคือใครบ้างนะคะคือใครบ้าง คือยูโรปายูโรปานะแกนิมิสนะคะแกนิมิสอโอนะคะอโอ แล้วก็คาลิสโตคันลิสโตนะคะคาลิสโตรวมเรียกว่าทั้งสี่ดวงเนี่ยรวมเรียกว่าบริวารกาลิเลียน บริวารดาวบริวารดีกว่าดา,ดาวบริวารกาลิเลียนนะคะกาลิเลียน <liked> โอ้โหมีดวงจันทร์ทั้งหมดกี่ดวงนะลูกสี่ดวงเนาะสี่ดวงไปดูเพิ่มเติมหน่อยลูกไปดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะเพิ่มเติมมีเส้นพาศูนย์กลางลูก ีเส้นผ่านศูนย์กลางกลางเท่าไห,หนึ่งแสสีมืออน่นสก้าร้อยแปิกิโลเมตรใหญ่มากลูกถ้าเทียบกับดาวดวงอื่นเพราะมันใหญ่ที่สุดแล้วลูกนะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ นะคะคมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์นะคะ7จ8 4 1ล้านกิโลเมตรโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา11.86ปีลูกโคจรรอบดวงอาทิตย์กว่าจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ สิบเอ็ดจุดแปดหกปีข้อสี่มีอุณหภูมิพื้นผิวอ่ะเดี๋ยวด้ะโครจรรอบตัวเองก่อนหมุนรอบตัวเองเก้าจุดเนี่ยนะเก้าจุดเก้าสอง ช่วโมงหมุรอบตัวเองเร็วอยู่นะหมุนเร็วนะลูกหือว่าหมุนเร็วนะคะอันที่ห้า5ห้านะเพิ่มเติมนะมีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเท่าไหร่ลูกประมาณ ลบร้อยสี่สิบแปดองศาเซลเซียสนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์เป็นบริวารเป็นบริวารทั้งหมดหกสิบสองดวงโอ้โหเป็นไงลูกเยอะไหมยเยอะมากนะคะเยอะมาก โอเคอันนี้ก็คือดาวพฤหัสลูกอ่ะสรุปดาวพฤหัสสิลูกเป็นยังไงนะคะดาวพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่มีขนาดเป็นไงลูกขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะมีเนื้อสารมากอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่5นะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะสำรวจโดยยานเอเวอเรสต์หและ2ของสหรัฐอเมริกาพบว่ามีจุดสีแดงเนี่ยเป็นวงนะคะซึ่งเป็นกลุ่มแก๊สร้อนหมุนวนด้วยความเร็วสูงนะคะพวกนี้จะอาจจะทําให้เกิดพวกอะไรดูนะถ้าหมุนวนด้วยความเร็วสูงเนี่ยนะอาจจะทําให้เกิดพวกพายุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มีนะคะมีม,มีมีจุดทีแดิงแดงนะคะเป็นวงกลมใหญ่นะคะเสร็จแล้วเป็นไงลูกนะคะจากในปี2,153การิเลโอค,ค้นพบดวงจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นบริวารของดาวพฤหัสในสี่ดวงสี่ดวงนี้จะมีขนาดใหญ่นะคะมีขนาดใหญ่เพราะว่านะคะสามารถมองเห็นได้นะคะก็จะมียูโรป a าแกนิมิสอโอแล้วก็คาลิสโตนะคะรวมเรียกว่าดาวบริวารกาลิเลียนนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังพบดาวบริวารอ,อื่นๆอีกรวมทั้งหมดเนี่ย62ดวงนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ย11.86ปีนมูลรอบตัวเอง9.92ชั่วโมงพื้นผิวก็หนาวมากก็คือลบ148องศาเซลเซียสอันนี้ก็คือข้อมูลของดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวเคราะห์นะคะเออนะคะไอ,อจุดแดงใหญ่เนี่ยเกิดพายุนะคะลูกที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะคะเป็นพายุที่ก่อขึ้นมา นานหลายร้อยปีมีความกว้างมากกว่าโลกสองเท่านะคะมีลักษณะคล้ายพายุเฮริเคนบนโลกเลยนะคะแสดงว่าจุดแดงๆบนดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นไงลูกนะคะก็ทําให้เกิดน,นะ,ค,ะความเสียหายได้เนาะเป็นพายุไงลูกนะอย่างที่พี่บอกไปนะพายุพายุหมุนนะคะเป็นพายุหมุนต่อมาเป็นดาวเสานะคะลูกเป็นดาวเสาเป็นไงลูกดาวเสา สวยไหมมีวงแหวนด้วยใช่ไหมลูกสวยไหมสวยนะคะก็คือเป็นดาวเคราะห์ที่มีขยันขนาดขนาดใหญ่เป็นนดับสองรองจากดาวพฤหัสนะเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่นะคะขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง รองจากดาวพฤหัสเลยนะคะพฤหัสบดีนะคะอยู่ห่างจากโลกนะคะเป็นอันดับที่หนะคะ ะคะอยู่ห่างจากโลกเป็นดับที่6นะคะจากการสำรวจของยานเอเวอเรจอร์อีกแล้วนะคะเอโวอเจอร์หนึ่งและสองพบว่า ดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดชั้นขนาดใหญ่เลยนะคะดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดชั้นใหญ่ๆเลยนะเจ็ดชั้นใหญ่เลยใหญ่ๆเลยเจะชั้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มีวงแหวนเล็กๆซ้อนกันอยู่จำนวนมากนะคะ วงแหวนเล็กนะคะซ้อนกันอยู่จำนวนมากนะคะซ้อนกันอยู่จำนวนมากซึ่งเป็นลักษณะเด่นของดาวเสาร์นะคะ เพราะดาวอื่นๆนะคะไม่ได้มีวงแหวนใหญ่ขนาดนี้นะบางดวงก็ไม่มีนะวงแหวนนั้นคืออะไรวงแหวนนั้นก็คือคืออะไรหนูทายสินั่นคืออะไรอนุภาคของอะไร ทายทายอุภาคน้ําแข็งลูกนะอนุภาคของน้ําแข็งก็คือเป็นน้ําแข็งแล้วก็ก้อนหินนั่นเองไม่ใช่อะไรเลยนะคะที่ปกคลุมด้วยน้ําแข็งนะคะคือมันหนาวมากลูกนะคะที่ปกคลุมด้วยน้ําแข็ง ดาวเสาร์นะคะก็มีดวงจันทร์เป็นบริวารที่ค้นพบแล้วเท่าไหร่ดูหกสบสองดวงเช่นกันนะคะซึ่งดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์คือดาวไททันลูกนะคะดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ดาวบริเดี๋ยวนะอย่าเขียนว่าไงดี ดวงจันทร์บริวารดูกะน,นะดวงจันทร์บริวารของอดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์คือ คืออะไรลูกไททันนะคะถูกค้นพบเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ไปดูเพิ่มเติมหน่อยนะลูกน,นะไปดูเพิ่มเติมหน่อยมีเส้นผ่าศูนย์กลางมีเส้นผ่าศูนย์กลาง1นึ่ง0สน,ส,นส,สิบ 40กิโลเมตรมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์1427หลานกิโลเมตร โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาใช้เวลา29.47ปีหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 10.66ชั่วโมงอุณหภูมิพื้นผิวเฉลียลุกเฉลียประมาณ ลบหนึรอบแปดองศาเซลเซียสหนามากใช่ไหมลูกนะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้านะคือ้าเดาวพฤหัสมาลอยหนําปกติเนี่ยดวยวาวพฤหัสจะลอยนะเชื่อไหมเนี่ยนะไม่เชื่อต้องเชื่อนะเป็นดาวที่มีความ หน,าแน,น,หนาแน่นเพียงหนาแน่นเพียง0.7นะคะลูกเพราะว่าน้ามีความหนาแน่นเท่าไหร่ลูกลกามต่อลูกบาทเซนติเมตรนะคะเพราะน้ามีความหนาแน่นเท่าไหร่หนึ่งใช่ไหมดาวพฤหัสจะลอยน้ำสุดท้ายก็คือมีดวงจันทร์เป็นบริวารทั้งหมด62สดวงนะที่คนพบนะ 62ดวงเท่ากับดาวพฤหัสเลยใช่ปะ่ะลูกอะมาสรุปกันดีกว่านะคะมาสรุปกันดีกว่าดาวเสารนะคะดาวเสารดาวเสารเนี่ยนะเป็นดาวเคราะห์เป็นไงลูกเป็นดาวเคราะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากดาวพฤหัสอยู่ห่างจากโลกเป็นอันดับที่6นะคะ จากการสำรวจของยานเอเวอเจอร์อีกแล้วเอเวอเจอร์เนี่ยไปทั้ง2ดาวเลยนะเอเวอเรชั่หนึ่งและสองพบว่าดาวเสาร์มีวงแหวนเจ็ดชั้นนะคะเจ็ดชั้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มีวงแหวนเล็กๆนะซ้อนกันอยู่จํานวนมากอันนี้ทําให้เป็นลักษณะเด่นของดาวเสาร์วงแหวนนั้นมันก็คืออนุภาคของน้าน้าแข็งก้อนหินนะคะดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสารนะ์เนี่ยชื่อว่าดาวอะไรลูก ะะไททันนะคะถูกค้นพบเมื่อปีพศ2198ที่ผ่านมานะคะดาวพฤหัสเนี่ยนะคะหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยประมาณ29ปีก็คือนานมากนะคะ29.47ปีแต่หมุนรอบตัวเองใช้เวลา10ชั่วโมงกว่านเท่านั้นเองนะคะมีความหนาวเย็นมากติดลบ100 นะคะ78องศาคือไม่สามารถที่จะมีสิ่งชีวิตมีชีวิตอยู่ได้เลยลูกเพราะว่าอะไรลูกมันหนาวมากนะคะแล้วก็เป็นดาวที่มีความหนาแน่นนะคะเพียง0.7กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเท่านั้นเองก็คือมีความหนาแน่นน้อยกว่าอะไรลูกน้อยกว่าน้ำํำใช่ปะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำพ,พี่ถึงบอกไงถ้าเอาดาวเสานะคะไปลอยน้ําก็คือดาวเสาก็จะแบบเป็นไงลูก ลอยน้ําได้นะแต่จะมีดาวอะไรละ่ะที่แบบนะที่จะแบบมีน้ำใช่ไหมนอกจากโลกนะตอนนี้ยนอกจากโลกนะนะดาวอื่นก็ไม่มีน้ําเพราะฉะนั้นโลกก็ไม่สามารถที่จะบรรจุดาวเสาร์ได้เพราะดาวเสาร์ใหญ่กว่าใช่ป่ะมาหาสมุทรที่กว้างขวางในในอะไรลูกในที่เราเคยไปเที่ยวทะเลมานะก็คือทะเลได้อยู่บนโลกใช่ไหมยังไม่เท่ามูแบบเออดาวเสารเลยอะนะคะ เ,ออเบามากหนูลองคิดต่อสิที่มันเบาเป็นเพราะว่าอะไรคิดต่อสิที่มันเบากว่นาน้ำเป็นเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มดาวพวกนี้เป็นกลุ่มดาวอะไรลูกเป็นกลุ่มดาวคลอสแกสไงลูกนะมันจึงมีน้ำหนักเบานะคะแล้วก็มีดวงจันทร์นะคะเป็นบริวารทั้งหมด62ดวงอันนี้ก็คือข้อมูลของดาวเสานะคะสวยมากสวยนะ 嗯。Hmm.